วนส่วนนอแก้มเจ้าอวนส่วนมื่อน,นี้เบิดตูคนมามวนสวนกันในยวยพรเป็นลำสีพันโอนอวยพ้นหุ่นสางตังวันที่เศร้าถูกครั้งเดือนที่หนึ่งแต่ละปีทั่วประเทศเท่ามีจัดงานขึ้นสลองไงสมใจแท้อ สะวังแก่งแสงใสทั่วเวหาการนำผ้าของผักไหลอสองเยียงเยียงสีแต่ละปีบอกเคยเว้นคือละเหินนี่ทานได้จัดงานนับตอนสอ,อนอ้มักน่วยใจการนำผ้าเห็ดไหลปวดปล่อยป้าหน้าเอาศาสเต้าขึ้นมาจากมูมันจนไหนหมอมีย่อมไปมันเอาไปสมหลังกองกำลังไงหน่น้อยคอยสูอส่อยู่บ่เศร้า มันที่เศร้านี้เจ้าแม่นมีเกียรติศักดิ์ศรีกรมลังบุกโจมตีํำลังบุกโจมตีบ่ได้มีกลัวยานญาติเอาดินแดนบ้านจากพี่บ้านในสกาจนพวกมันพวงม,ม,มาต้นตินแดนนี้กองทับเล้าเขาจียี่ยองทองถึงกองทับเล้าเขาจี้ยี่ยองทองถึงหอดบ่หึงพ่อเมตเทศให้มันกลัวยาน ยังกาปานคนไข่ป้าล่าใส่ไว้มันสมควมฝันแล้วท่านการนำสู่สวงสิงหมอมีไรอยู่นิ่งปวดแอกพวกหน้าโลกดึงแนวโซกาโปกออกในหีก็จนม,มุมปูกลาลมเร้าเสือ้อไตหรือเนื้อเขาสอยปลาซาเล่าไงหน่อยก็พอยสู่บอดนี มาหอดสูมือนี่สีโกงเฮี่ยงแสงพร้อมสั่งแป้งพันขยายยังสบายเบ้าเนื้อนาฮับแต่เนือถึงไต้ในเลนเล้าเก่าไม่ย้อนพักนั้นทนได้ไวกะโอโกแปงมาเมืองเฮ้าวงแจงบอบมีผู้อิจฉาก็ย้อนการนำผ้าสงสัยเสมอแกวมาอีิถึงเข้าแล้วขอไว้พรอนแถมส่งให้ยืนยงอยู่จังฟังแหนบอก้วย กองทับเ้าอ,อีกด้วยให้สหลังเดือนเพ่นย่าพี่ย้ยมเจ็บเป็นในแกนแข็งเสมอลามหักสาน้ำแล้าไว้ย้ำไายแห้แข็งเขื่อนคือกับเรือนแจมแจ,จ้งแสงกาอยู่บนมัดนี้ยับเขาว่าทุกคนโยแขนขึ้นฟอนเห็ดเอวสีอ่อนนฟออนเขาเสียงแค้นของให้มวนสุดแสนวันบุญสางตั้ง ให้สาดีปังปังลังทัวจักกวันกองทับละอาทานบอยันบอสันบสันบอยันบอสันอวยพหทุกานมีอายุยืนยาวกองกําลังของเราก้าวขึ้นยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ก้าวขึ้นยิ่งใหญ่คิดทายังให้ได้พอเมืองบ้านอยู่เย็นอยู่เย็นใเมืองบ้านอยู่เย็นใส่คือลังเดือนเพ่นสองลงพื้นดอกุม bundles ចៅមកបានបានជាអមហលៀន